เฮ้ยอ้วน
มัน
บักอ้วน บีบเตะกวนประสาทกูหาหยังวะมันวะ
มันนะ นกกูแลสุดมึงเนี่ยกู ก็เสือสีโปโลนี่
น้ำเงินทั้งคู่อีกต่างหากได้
อืม
ฮัลโหล อยู่ดีมีแห้งอยู่มันบ่
เออมันนะ ต่อเลยต่อขึ้นขึ้นไปเออ
ชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านไกลเสนียดครับผม ฮะ
โอเควะแม่แบบแบบพ่อกันนะเก็บตัวมัน ว่านะที่เนื้อดิ
อยู่หมองนี้เลยวะติ
ฮะ
อยู่หมองนี้เลยวะติ
หมดตัวแล้วนะแบบแบบพ่อนั่น
ไอ้อ้วนเองเท่าไอ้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 หยังวะมันสื่อหยังวะ
นี่ล่ะ
เองอยากเองของเสื่องเองของเสือกหรือเปล่านั่น เองอยู่ดีมีแหงไหม เหมือนเสือกให้มันเนี่ยพี่ก้อย
หยัง
เผื่อเสือกมันคล้องมันคล้องมันมันคล้อง
มันของ
เออมันคล้อง
อืม
<laughs> มันคล้องมันคล้อง <laughs> บอกกับพ่อถือ
หามึงเอ้ยไทยจากลาว มันคำว่าของก็เลยนะ มันพัน
นั่นนะ
มั่ว
เชือกเชือกงัวมันพันหรือเปล่าเอ้ยเชือกควายมันพันหรือเปล่าเนี่ย
เออ มันได้พันนั่นเนี่ยมันอยู่หม้องเก่านั่น
แซ่บไหมกินหญ้าน่ะ ดูทำท่าทางดูดู
เอาทีละ เด้อ ฮะ มันจะได้มั้ง
<laughs> บักก้อยมันเป็นหยังควายกู้แล้ววะลุงดีแล้ววะ
คืออะไรเนาะ
เออ
เออ
เขาเขาลงไปนี่เราเห็นเทศอะ
แม่น
เราถาเบิ่งคลิปเขาอยู่
เออ
เป็นบ่เฮ้ย
แม่น กินน้ำไม่หลุดอีกหัวหน้า กินน้ำไม่หัวหน้า ไอ้ หัว
<laughs> ไปหายให้มันสวย
เอ๊ะหมอนี่
มันสิไปของต้นไม้ว่ะ
ผมมาของดอกเราผูกสันอยู่ เพิ่นเพิ่นลงมาเบิ่งนำนำมั่ง
น่าสิแม่น
แม่น เราก็สิบอกพระลูกนำแหละว่า
อืม
ทั้งทั้งผัวบอกตัวแม่นบ่ ทั้งเมียก็สิบอกพระลูกไว้
ประมาณนั้นล่ะ
แม่น
กันเหนียวไง
ฮะ
กันเหนียวไง
อันนี้ไหน
เขาบ่มาลุงท่านก็เบิ่ง
แม่น
เอาฉันโอแม่นกิน
เอาสาม ไปเบิ่งตัวหุ่นตัวใดล่ะ
อีกสองตัว
อยู่ไสล่ะ
บักน้อยอยู่ไสล่ะบักน้อย เฮ้ย เขายังงงเลยว่าควายตัวใดเป็นควายตัวใดนี่
นี่มัน ตัวนี้ตัวน้อย
เออตัวนี้บักน้อย
อ่าตัวตัวใหญ่ อ่า
บักอ้วน
ตัวตัวนั้นบ่อ้วนตัวนั้น
นอนอยู่พุ่นบ่
เออนอนอยู่
นอนอยู่พุ่น งงเลยว่าตัวใดเป็นตัวใด
ไปใช้ต่อบัดนี้ ฮะ
ครบสามอยู่เนาะ
หกสามอยู่
อ่าครบสามแล้วเด้อลุงดี
อ่า อ่า
เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ กดแชร์ให้นำอ่า
โอเคอ่าอ่ากดทับทับกันหิฮะ
<laughs>
กดทับตะไคร้อยู่ดิกดกระหิบบ่
เอ้า ห้าศูนย์ห้าศูนย์ดีไปไสน้อนั่น
เนาะ ไถนา
ถ่ายคลิปก่อนนะ
ไปไถนาไถนานั่น เขาไถหูดเขาบ่ได้เกตดอก ที่
ไถนากะ
ที่ถ่าย
ไถนากะถ่ายมาหลายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจั่งค่อยถ่ายอีกนะครับ
แม่น
ถ่ายคลิปแต่ไถนาหลายท่านผู้ชมสิเบื่อกันอยากเห็น
อืมไปถ่ายนั่นต่อบัดนี้ ถ่ายกูใส่บ่ครับบัดนี้ ในวัดต่อเด้อ
อาจสิเข้าไปเบิ่งอยู่
ไปเบิ่งนี่ไป เบิ่งงัวกันเนาะ
เบิ่ง เข้ากล้องหมด ยังแปดแปดแปดอยู่
แม่งเอ้ย
ห่าขวยเอ้ย
คนก็ได้ว่ามาหาหยังเป็นหยัง
คลิปนี้คลิปนี้ปล่อยออกได้บ่นี่
ฮึ
<laughs> คลิปนี้มันสิปล่อยออกได้บ่นี่
ได้แล้วเราตลกแท้
ได้ ได้อยู่ติ
ฮึ เด้เด้บ่อ้วน
อันดับแรก
มันนอนเนี่ย ไปมา
อิหยัง อยู่นั่นแหละบ่ต้องมา
เออ กูแล้วกูแล้วบ่ทัน
อยู่นั่นแหละ
อ่า
เอ้
มันมานี่ตัวเขาจะมันเด้อ
ไปสิ <laughs> ไปไสพี่ก้อยข้อยบ่ได้ไล่ซนเจ้าข้อยสิขึ้นมาซื่อๆ
ก็แล้วแต่ท่านแล้วเดี๋ยวกันแล้ว
อ๋อตัวนี้อีจอยตินี่
จอย หุ่นหุ่นบางอ้วนด้วยหุ่น ตัวหูมีตัวเดียวนะ
บักน้อยนี่
มันหน่อยเลย
บักตัวน้อยวะตัวผู้
มีสามตัวเนี่ยงูเราห้วยเราเห็นปะ
สามตัววะ
อ่าไป
โอเคครับท่านผู้ชม พามาปั่นควายลุงดีครับมื้อนี้ครับ มันมันตั้งท่าสิแล่นไล่ชนผมแล้วครับนั่น โอ้เฮ็ดดีจังบักสังไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ